โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแจก ปลั๊กอิน bedwars นั่นเองนะครับผมมีใครรู้จักบ้างครับ ปลั๊กอิน bedwars นี่ส่วนมากไม่ค่อยมีนะครับใน 1.1.5 นั่นเองครับ วันนี้ผมจะมาแจกนะครับเดี๋ยวผมมาสอนใช้วิธีใช้กันด้วยนะครับ แล้วก็ มาสอน <laughs> มาแจก map bedwars ด้วยนะครับผม อันนี้คือเซิร์ฟของผมนั่นเองนะครับ ผมกำลังสร้างอยู่นะครับ ใครอยากเล่นก็เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้ง IP ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู map ที่ผมทำไว้นะครับ นี่นะ map ที่ผมทำไว้ จะเป็น bedwars แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูครับ นี่ครับผมจะนับวิอย่างเงี้ยครับ ถ้าหนึ่งถึงสองคนนะครับ เขาจะ เริ่มนับวิจะเริ่มเกมนะครับผม ให้เขียนว่า LEAVE นะครับ นี่ครับให้เขียนว่า LEAVE นะครับผม โอเคนะครับ ผมไม่อยากแจกครับ อยากแจกคนที่ไม่มีใช้ครับ ผมมี จากนั้นนะผมให้ทุกคนนะครับ ให้ทุกคนไปหา map มานะครับผม ไปหา map ใน YouTube มีแจกนะครับผม map bedwars ต่างๆนะครับ ต่างๆนานานะครับ โอเคนะผมก็อย่าลืมนะครับ นี่นะผมได้โหลด map มันเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะผมให้ทุกคนนะครับ เขียนว่า เขียนไว้ก่อนนะครับนี่นะครับจะเป็นแปลไทยด้วยนะครับผม ให้เราดูนะครับนี่ครับ เราเขียนว่าทาง LAPPER เป็นหุ่นนะไม่ใช่ ถ้าเราอยากเอาเป็นป้ายเราไม่ต้องเขียนหุ่นก็ได้นะครับ เป็นป้ายเราจะเขียนว่า เป็นป้ายนะครับ ถ้าเราเขียนว่า TR แบบนี้ ผมไม่ชื่อ แล้วก็เขียนว่า respawn นะครับผม เดี๋ยวไม่นะครับผมสร้างนี่ไว้ สร้างมาหนึ่งแบบนะครับ อันนี้คือเป็นแบบที่แบบ map ที่ผมสร้าง เดี๋ยวเราดูชื่อ map นะครับ ชื่อ map ที่ผมสร้างเมื่อกี้คือเป็น map ที่นับเลขนะครับผมนับเลขเข้ากี่วินะครับ อันนี้คือ map อันนี้ครับ map spawn ไม่ใช่ แบบใหญ่เลยนะครับ อันนี้จะเป็นจำนวนคนเข้าเล่นนะครับผมจะเป็น 12 ครับ จำกัด 4 คนนะครับผม กี่คนก็ได้ครับ 1 คน ก็เหมือนแบบเราเล่น1ที่1คนไง เราเล่น1คนแต่มีฝั่งหนึ่งเป็น1คนนะครับอันนี้ผมจะเป็น12 14นะครับปึ๊บแล้วมันจะวาร์ปมาแมปนี้นะครับให้เราแต่ถ้าคนโหลดแมป มันเป็นล็อบบี้เหมือนเป็นเลขครับให้เรากดคลิกตรงไหนก็ได้ครับ คลิกรอบที่1จะเป็นอันนี้นะครับผม เพื่อเซต จุดเกิดนะครับผม2ครับ3ครับ4ครับ5ครับอันนี้เป็น NPC นะครับที่ยืนนะครับผม แสดงหุ่นนะครับ top win ต่างๆนะครับ แล้วคลิกหน้าล็อบบี้ถ้าคลิกหมดแล้ว คลิกจำนวน5-6 ครั้งนะครับ ปึ๊บคลิกไปครับนี่มันจะมาวาร์ปมาหน้านี้เลยนะครับผม จากนั้นนะผม เดี๋ยวผมบอกนะครับ อันนี้คือจุดกลางนะผมหรือเปล่าวะ อันนี้คือแมปนะครับอันนี้สีเหลืองนะครับผมให้ทุกคนหาสีแดง นี่มันจะมีขึ้นนะครับว่า ID เราต้องไปหาสีแดงนะครับผม นี่สีบลู อันนี้สีอะไรด้วยสีเขียวนะครับผม สีแดงอยู่ตัวนี้แล้วครับ สีแดงปุ๊บเราให้เราหาเตียงนะครับผมเตียงอยู่ตรงไหนครับ เตียงอยู่ในบ้านโอ้โห ในเรา อ้าว ไม่มีแล้วเวนเราต้องสร้างอะไร เนาะ งั้นเดี๋ยวผมขอตัดต่อไปตอนสร้างเอาเตียงมาวางก่อนนะครับผมโอเคนะครับ นี่นะผมตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลืมติดเตียงนะผมท่านผู้ชม แก้แมปไม่โหลดแป๊บนึงนะจ๊ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับผมก็ให้เราไปสีอะไรนะมันบอกสีแดงเราก็ต้องไปสีแดงนะครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้มีคนเข้าร่วมมานะครับ หนึ่งท่านนั่นเอง สีเหลืองเหรอสีแดงฝั่งนี้ ปึ๊บนี่สีแดงฝั่งนี้ เอาเตียงหายทุกคนโอ้ เอาที่เตียงนะผมแล้วก็ ตรงนี้เป็น ตรงนี้จะเป็นอันนี้นะครับผมอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็น จุดเกิดของเขานะครับตรงนี้เราต้องไปครับจุดเกิด อันที่3นะครับให้เรากดเป็น shop นะครับ shop ขายของของ NPC นะครับผมให้เรา เราจะตั้งไว้ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ครับโอเคต่อไปเราไปสีชมสี blue ครับผม เมื่อกี้สีเหลืองตรงนั้นเราต้องเอาฝาขวามือครับ สีเขียวตรงนี้เฉยไม่เฉยโอ้งงเลยครับตอนนี้ สี blue นะครับผม อันนี้จะเป็นเตียงนะผม เราต้อง อันแรกจะเป็นเตียงครับ เตียง ต่อไปเป็นจุดเกิดครับ ต่อไปก็เป็น NPC นะครับ นี่โอเค ไปที่สีเขียวฝั่งนู้น เราก็ต้องไปสีเขียวครับ สีเขียวเราจะเป็นเตียงไปเอาเตียงก่อนครับ BED กิน เตียง โอเค เจอ โอเค ชอบครับ ไปสีเหลืองครับ สีเหลืองฝั่งไหนครับ สีเหลืองฝั่งนู้นครับ โอเค ถ้าใครไม่เข้าใจก็รีกลับไปดูได้นะครับผม โอเค เอ้ย ลืมมาโทษทีครับ เตียงครับ โทษทีครับ เตียง เราห้ามขุดผิด เราห้ามขุดผิดเด็ดขาดนะครับ ถ้าขุดผิดคือเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี้ครับผม เขาเรียกว่าอะไร ไอ้ที่มันแบบ เด้งขึ้นมาเหมือน เอาไปซื้อของนะ เป็นแบบนี้นะครับผม ชื่อแบ็ค เราให้เราขุดทีนึงครับ เราได้1อันแล้ว แล้วก็ย้ายที่นะครับผม ย้ายไปสีอื่นนะครับ อันนี้ก็ นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ทำนี้ทุกสีนะครับผม ใน2อันแล้วนะครับ ทำนี้ไปทุกสีนะครับ เราจะได้4อันนะครับ เนี่ยมันจะเขียนว่า แบ็คอะไร4 2อันแล้ว3อันแล้วครับ มันจำกัด99อันนะครับ เราตั้งตรงไหนก็ได้ครับ นี่ครับ ไป ครบ4อันแล้วนะผม ให้เราคลิกตรงไหนก็ได้ คลิกไปเลยครับ ต่อไปให้มันเขียนว่าไอรอนนะครับ กดคลิกไปเลย กดค้างครับ นี่ให้เรากดค้างไปเลยครับ เหมือนขุดครับ มันจะเป็นนะครับ อย่าขุดทีเดียวนะครับ อย่าขุดเยอะ ขุดทีเดียวนะครับผม ได้2อันแล้วนะครับ ตอนนี้ อีก2อันนะครับ โอเคผม 2อันแล้วครับ ตอนนี้ อีก1อันนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นไดมอนด์นะครับ เอ้ย โกผู้ผิดครับ ถ้าเราไม่อยากตั้งโกนะผม เราก็เปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ โอเค เราจะตั้งแค่ถึงโกครับ ด่านนี้ ไดมอนด์ด้วย นี่คือ1แล้วนะครับ โกครับ 2แล้วนะครับ 3 อ้าว โอเคผม ถ้าทุกคนติดหมดแล้วนะผมก็ ครับเพิ่มเข้า S โอเคแล้วผมถ้าทุกคนเสร็จเรียบร้อยนะครับผมให้ทุกคนนะครับ กดเข้าแมปนะครับ ที่จะไปวางป้าย bedwars นะครับผม ให้ทุกคนเราเขียนนะครับ เขียนว่าตามผมนะครับ ก็ S จากนั้นก็เป็นแมปที่เราสร้าง แล้วก็เข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับผมนี่จะเป็นแบบนะครับนี่เราจะเป็นนับวินะครับ โอเคนะครับมันบั๊ก เนี่ยครับเสร็จแล้วแค่นี้ครับ ต้องการผู้เล่นถึง2คนแค่นี้ก็พอถ้า ผู้เล่นครบแล้วนะมันจะเป็นแบบเข้าเกมทันทีเลยนะครับ โอเคนะผมก็ เฮ้ยอย่าเพิ่งครับ นี่ครับถ้าเราจะออกนะครับเขียน LE J ไปเลยนะครับ นี่ครับผมเราจะออกทันทีเลยนะครับโอเคนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบายครับ